แล้วก็บ่แล้ว โอ้ อย่าว่าเอาไขควงมาสตาร์ทรถ โอ้ย น่าเกลียด เพิ่นจักสวิตช์อิหยังเพิ่นเนี่ย
ให้เกี่ยวได้
อันยัง
บ่ต้องไปจับอิหยังมันเด้อ อยู่กับกุญแจ
แล้วว่าบ่ย่างข้างหนึ่งครับ เดี๋ยว อันยัง โอ้ เออ สีนี่แม่ เออว่ะ ย่อยก็เงียบแหม
มันไม่ได้เที่ยงหรอ
ย่อยบ่ได้ตัวบ่วะ เงียบโพด อ้าว อ้าว ห้องดังครับ ห้องดังครับ บ่แม่น มันดัง มันดังแฮง บ่ได้ แกะห้องเลย แกะห้อง แกะห้อง โอ้ สิกระบวนนะเนาะ พังแล้วลุง พังแล้ว พังแล้ว ไปเสกแล้วเรียบร้อย เจ้าจำได้ยังนี่ มาทางนี้ เออว่ะ เงียบเลยว่ะ เออ ไปเปลี่ยนย่อยกันเถอะเว้ย เงียบเถอะวะ
มึงตลกกูเงียบ กูรถมึงยิงร้อยเท่า
ไอ้ยา
เงียบกูรถไฟเสียหายว่ะ เงียบโพด
มันเป็นนี่มันหยังวะ ย่อยมันหน่อยอยู่ คือเงียบวะ
หน่อยด้วยพอ
ต้องอันนั้นนะ เออ ยังเหยียบไม่มา ไม่มา
นี่ไป ครบสูตรเลย
เออ
โอ้ยดี
เดี๋ยวไอ้ เดี๋ยว เอาสูตรไหนวะ
เสยเลยเว้ย
สูตรไหนอ่ะ
เออ
เบิดปีเลยอ่ะ
หันหลังจังซี่นะ
อันซี่แหละ
นี่สิวะ
ของเก่าบ้างสิเนาะ
เออ เลี้ยวเสย ขนาดหักหลังจังซี่
เออ เนี่ย ไอ้เหี้ย พร้อมหักหลังทุกเมื่อเนาะ
นี่แหละ
บ่ได้ใส่สายพานธรรมดา
พ่อกับลูกครับ
เป็นจังได๋รถ แตะกุญแจไม่ได้
แต่ว่าถ้าแม่นมัน ถ้าน้ำมันมันบ่ทันก็ต้องเปลี่ยนกล่องว่า ขาคอนโทรลมันฝืดเด่น เอาดันมันซ่านะ
เบิ่งว่ามันบ่มีน้ำมัน
โอ้ มันมาสายเดียวบ่นี่
บ่ น้ำมันแห้ง
รถสายนี่ สายดันมันก็ดันดีเลยล่ะ ของใหม่นี่อย่าจองเลย
บ่ผ่าน บ่ผ่าน
ว่าสิโทษเท่านี้ เสียงกูเข้าไปทางนั้นนั่น
เออ
มันอันนี้ มันต้อง โอ้ย
พิสูจน์สายกูเลย
เป็นขาวอะไรอยู่ น้ำมันจังใส มันเป็นฟองนี่สิแหละ
มันขุ่น มันขุ่น
มีลม
โอ้ย น้ำมันกับน้ำมันเก่ามาใส่
อย่าไปใกล้เด้อล่ะ ติดอีก พี่บอกยังล่ะ เออ จะมาบอกวิธียากอยู่เนี่ย
เบิ่งครับ รถซาง รถซาง จับจูดอย่างเดียวอะ สายลิกบ่ซื้อ อู้ อย่าว่าแล้วก่อน โอ้ย น่าเกลียด
แต่ก็ตัวนั้นกลับไปเลย แต่ว่าตัวนี้น่าจะบ่อันนี้ สายอันนี้
มันคือเงียบเลยวะ ไอ้เหี้ย
นั่น
ว่าของมันยังกอกๆแก๊กๆแก๊กๆอยู่เลยเนาะ นี่แม่ง
ของข่อยดังน้อยกว่า รับสายนะ
รับล่างได้อยู่นะ ครับผม นี่ตัวนี้บ่ได้บ่ ผมงอได้อยู่ เพิ่มยาวอยู่ เ
บิ่งทีมงานครับ เนี่ย รถคันเดียว
มอเตอร์ สม มอเตอร์ได้หมุนน้ำมันแตกนี่
นี่นะ
เออ ว่าสิลองสตาร์ทมันแตกมันติดต่ำรถ
เออ
เออ ว่าเพิ่นว่าจะยืนเบิ่งแล้วมันจากอยู่นะ
ไปแล้ว ไปแล้ว
เรียบร้อยครับ มื้ออื่นแล่นครับ แล่นไปซื้ออะไหล่ บ่แล้ว เฮ็ดบ่แล้วจักเทื่อ ไปหาเล็มแต่อะไหล่ อิหยังก็บ่ซื้อครับ เล็มของเก่าเขา เกี่ยวข้าวแล้วมาซื้อเอาเด้อครับนี่ คันนี้ แจ่ม แน่นอน ที่จริงป๋าเหลาเกี่ยวนี่บ่ต้องมีใบมีดก็ได้ครับ เขาจ้างคือเก่าครับ แล่นลูดแล่นเหยียบได้เขาก็จ้างครับ คนขลัง หัวจรวดก็ใช้ของเชียงกง เบิ่ง
แกอีกว่า โอ้ มันง่ายเนาะ ขนข้าวเนาะ เพิ่นว่า
ผู้ใด
นี่แหละ ข่อยเกี่ยวแล้วทำนี่เนาะ
ผู้เขาแม่งคือน่ารักแท้ว่าขนข้าว
มึงหากินง่ายเนาะ เพิ่นว่า
ของผู้ใดนี่
ของเรา
นี่นะ
มึงก็บ่มาเรียนนำกูบ่ตาโลด มึงใส่ทำนี่ เพิ่นว่า
เอาข้าวมันขี้ร้ายบ่ นะ เอ้ย ปานนั้นหน้านักเกษตร เบิ่งข้าว ข้าว รถใหม่นะมาจกดาก รถใหม่นะ จกดากนะ
มื้อข้าวข่อย ข่อยย่านเหลือ 8 บาท
เอาของมึงซั่นเกี่ยวบ่วะ
เอาของเดียว
แกงบ่ 120
ยัง
120 ครับ ลืมยังไงหรือเปล่า
ยัง
ลืมยังไงหรือเปล่า
แม่น
ได้ลืมยังไงวะ
แม่น บ่ต้องถามดอก บอกว่าขวดใหญ่ว่าซั่น ขวดใหญ่
เออ อย่าลืม ผมรู้
เฮ้ย มึงลักหยังกูไว้ มึงลักหยังกูไว้
เอามา 120 ก่อน
เออ 120
เอา 120 ก่อน
รับรองว่าแพงกว่า 120 เนาะ
เอา 120 เอา แพง 120 เอา
เออ เอาจ่ายค่ารถเหลือก่อนซั่น ฮะ รถเหลือลักมาจากลูกเจ็ดลูก
บ่ได้ บ่ได้ คนละส่วน คนละส่วน
<laughs> มึงเอาดื้อๆ เลยเลย
เจ็ดลูก ผมบอกเขาเลย
เจ็ดลูก เจ็ดลูก เจ็ดลูก
เอามาสี่
เจ็ด
สี่
ห้าแปด 40 4,000
ห้าแปด
เออ แล้วเขาคือหมานแต่ว่า
แล้วคือไง
ฮะ ยัง ของไผ
ของโจ๊กเกอร์
เออ แล้วเป็นยังวะนี่
โอ้ย
เอ้า ไปเอาของแกเฮ็ดหยังวะนี่
ขี่รถมาเองนี่ล่ะ
ฮะ
ขี่รถมาเองนี่ล่ะ
มันมาแต่หึง
พี่โดมไปขี่มา
เอ้า มันตกบ่
แม่น เก็บไว้ตัว
อยู่ไส
ตกอยู่นี่
มันบ่ตกดอก มันบ่เอาลงอะ มื้ออื่นเกี่ยวครับ มื้ออื่นเกี่ยว รถบักเบียร์เกี่ยวครับ บ่แม่นคันนี้เกี่ยว
บ่แม่นลุง ยีลุง
เอ้า เหลือข้อครับ เหลือข้อ ท่านแล้ว ซื้อมา โอ้ บ่อยากพากเลยครับ ซื้อก็บ่ได้ซื้อครับ เจ้าของนาซื้อให้ หนี้เขาก็บ่ใช้ครับ ไปล่อถมที่ใช้หนี้เขาครับ คันเขาบ่สมก็บ่ถมก็ลูกจำยอมครับ คันบ่ถมก็บ่รู้หนี้ เขาก็หาแนวหม่องถมหม่องหยังไป เอา หาไผ คนดวงดีขายขี้ก็รวยครับนี่ วาสนาดีสำหรับป๋าเหลา จับหยังก็เป็นเงินเป็นทองครับ เอา เดี๋ยวอัปเดตเรื่อยๆ ครับ สบายดีครับ